เอามาชมกันต่อนะครับนี่คือการแข่ง 2-2 นะครับแข่ง 2-2 อีกแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ชนะไปนะครับ
มาแรงแดงหมดเมื่อกี้แรงแดงฮะ
ยีแดงๆอันนี้ก็มาเจอแรงแดงครับ แม่อยากเจอแรงเกรนอ่ะอยากยิงแรงเกรนอ่ะ คืออยากยิงแรงเกรนอ่ะ อยากยิงแรงเกรนอ่ะเอ้ยแรงเกรนอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยจะสอนแรงเกรนยิงสักหน่อยนะ ให้รู้สักของจริงมันเป็นยังไงให้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง
หัวแตก
โอ้ให้รู้สักบ้างว่าราชาฟีไฟของจริงเป็นยังไง นี่คือการแข่ง 2-2 ครับนี่คือการแข่ง 2-2 ของจริงของจริงของจริง
ตายแล้วเหรอ
ของจริง ปรากฏว่าพ่อ ดูครับสลบเลยครับหนวกหูมากว่าอย่างเงี้ย <laughs> ขอโทษที่ตึงเกินขอโทษที่ตึงเกินตึงเกิน โอ้ยนำไปแล้วครับ1-0 นะครับ
พี่ มีซื้อเกาะไหมมีเกาะไหมพี่เอาเกาะสี่เอาเกาะสองก็ได้เอาเกาะสอง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปเลยไปเลย นี่คือการแข่งซองๆครับนี่การแข่งซองๆ โอ้ยิงกระจายครับโอ้ใครยิงมาครับ โอ้เขายิงแบบ รัวครับรัวรัวโอ้โหโชว์ไอวอครับโชว์ไอวอครับของจริงครับ
โชว์ให้ไอ้วอให้โลกประจักษ์
โอ้โหโชว์ไอวอครับนี่คือไอวอระดับตำนานนะครับระดับตำนานนะครับ หรือก็เรียกอีกแบบหนึ่งคือว่าไอวอระดับราชาครับราชานะครับ ของจริงนะครับร่างจริงนะครับของจริง ยังไม่เคยเจอตึงๆยังไม่เคยเจอตึงๆอยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆ ตึงกว่านี้มีไหมอยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆโอ้จัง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 เนี่ยตึงตึงจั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 ง
3-3ไงตึง
เอาไปหาเลย เห็นพ่อเห็นแล้วไปหาเลยเอ้ย เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอคนที่ถูกพี่ไผ่ยิงตายอ่อน
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ๋อมาแล้วเหรอ โอ้นัดเดียว นัดเดียวล้มนัดเดียวตีลังกา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไผ่ยิง
นัดเดียวจริง <laughs> เอามาชมกันต่อนะครับตอนนี้นำไปแล้ว2-0นะครับ นี่การแข่ง 2-2 ของน้องมังกรทองบุรีรัมย์น้องมังกรทองบุรีรัมย์น้องมังกรทองบุรีรัมย์และพี่ไผ่ครับและพี่ไผ่ครับย้ำและพี่ไผ่นะครับ นี่การแข่ง 2-2 ครับ แข่ง 2-2 ครับ โอ้ยจะทำสถิติ100นัดไม่แพ้ครับจะทำสถิติ100นัดไม่แพ้ครับ 2-2 ครับ 2-2 ครับของจริงครับของจริงครับของจริงครับ อยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆอยากเจอตึงๆ
ไม่เคยเจอตึง
น้องกรมีอะไรจะพูดไหมครับ
อือหืออือหือ
โอ้มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับหมูกรอบครับหมูกรอบ หมูกรอบมาแล้วครับโอ้ยจ้าจ้าตั้งไอ้บอปิดครับตั้งไอ้บอปิดครับ มาให้ยิงเดี๋ยวนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอาเข้ามาในอาคารแล้ว ตามมาตามมา ตามมา ไปเลย อยู่ไหนอยู่ไหน หายเจอ หายเจอแล้วก็สอยให้ร่วง เหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ โอ้
ยังไม่ทำเลยมีคนกดไลค์ให้แล้ว
ของจริงของจริงของจริง อยากจะสอยให้ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ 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 นำไปแล้วนะครับ3-0ครับ นำไปแล้วนะครับ3-0นะครับนำไปแล้วนะครับย้ำนะครับ3-0
คือผมเป็นอะไรที่อย่างถนัดซองเลยอะ
นี่คือการแข่งสองซองนี่คือการแข่งสองซอง นำไปแล้ว3-0ข้องจริงนะครับข้องจริง
พี่ไผ่มาช่วยวางไอ้บอลหน่อยนะพี่ไผ่
โอ้ยปะทะเลยอ่อนๆอย่างนี้ปะทะเลย
นะพี่ไผ่ เอาเนี่ยพ่อเชื่อไหมว่าเราต้อง save เอาไว้ save เอาไว้ก่อนไง คือ save อะ save ตัวเองอะเรื่องมันมีแค่สองเออมียาแค่สองกล่อง
อยากให้รู้ไว้ มังกรทองของจริง
ผิดพลั้งขาดจริงก็ตายเสียไหล
ไม่เคยยิงจริงๆแต่โดนยิงจริง ทุกคนเจอแต่ของจริง มังกรทองบุรีรัมย์ เป็นของจริง ยิงกระจาย อยากให้รู้ไว้ มังกรทองของจริง
ผิดพลั้งพลาดจริงยังไงก็ตาย
ต้องขอโทษจริงๆ
ที่ตึงเกินไป
ที่ตึงเกินไปอาจารย์ ไปแล้ว ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
เอาเว้ยแตก แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เขาชื่อหนึ่งจานก็ไม่เป็นไร
มันก็ว่าอ่อนในเขาหนึ่งตาก็ไม่เป็นไรว่ะ หมอกมันกัดหมอกมันกัด เอ้า อะไรเนี่ย4-0ตายหมอกของจริงของจริงของจริง
เพิ่งเล่นมา5 วิเองเหรอ
อะไรนะของจริงของจริงของจริง เอานะครับมาดูกันต่อนะครับตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นำไปแล้ว4-0นะครับนี่คือการแข่ง 2-2 นะครับจำให้ขึ้นใจครับนี่คือการแข่ง 2-2 ของน้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาพี่ฝ่ายและพี่ไผ่นะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าแข่งไม่เคยแพ้ครับ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ
พอเอเพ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 
พอเอเพเพไม่โทเพ ของจริงนะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น จะแพ้เล่นระเบิดครับ จะแพ้เล่นระเบิดครับอ้าวจะแพ้เล่นระเบิดครับอ้าวอ้าวอ้าว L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  พอจะแพ้เล่นระเบิดเจอมังกรสอยร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ อ้าวไม่รู้จักเหรอยังไม่รู้จักว่าของจริงเป็นยังไง โอ้วิ่งมาเจออะไรวิ่งมาเจออะไร วิ่งมาเจออะไรวิ่งมาเจออะไร ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ของจริงของจริงของจริงน้องก็ทองวิรมราชาวิไฟของจริงของจริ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 ง
แปว
เอามาชมกันต่อนะครับตอนนี้นำไปแล้ว5-0นะครับ ตอนนี้นำไปแล้ว5-0นะครับนำไปแล้ว5-0นะครับ แข่ง2-2นะครับนี่คือการแข่ง2-2นะครับ คู่ต่อสู้บอกว่าถ้าสู้ไม่ได้ให้ใช้ระเบิด
ตาสิงตามังกรใช้ระเบิดแล้วตายอย่าใช้เด็ดขาด
ถ้าใช้ระเบิดแล้วแพ้ อย่าใช้เด็ดขาด
เพราะถ้าใช้แล้วตายแน่นอน 1,000,000%
ของจริงของจริงของจริง เงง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 ตังตังตังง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 เงงเงงเอ้ยบนหลังคาเดี๋ยวก็ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้ เอามาแล้วครับมาแล้ว เพราะว่ามังกรไปยิงเลยดีกว่า ไปยิงเลยไปยิงทำหมูกระทะเลย พ่ออยากจะเอาไปทำหมูกระทะกินให้อร่อยอร่อย อ๋อไปแล้วไปแล้ว อ๋อรู้ใครยิงใครไม่รู้ใครยิงใครแต่เห็นแต่คลานครับคลานเห็นแต่คลาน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 ต่างคนต่างคลาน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  คลานซ้ายคลานขวา คลานซ้ายคลานขวา เขาบอกว่า อยากเจดีเขาว่างี้ครับ
อ้าว จะได้
6-0 6-0 6-0ของจริงของจริงของจริงไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ข่าวลือของจริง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 
พ่อ อันนี้ตาที่อะไร
อะไร
อันนี้ตาที่เท่าไหร่
ตาที่6-0
ไม่ใช่ รอบที่เท่าไหร่เหมือนกันเราจะแข่งแค่3 ครั้ง
3 เกมแล้ว
อันนี้เกมสุดท้ายเลย
เอาใช่ของจริงของจริงของจริง
มาเกมสุดท้ายเราต้องเอาให้ได้7โอ้โห
เอาครับ
ต้องเอาไว้นะ
เอาครับตอนนี้น้องมังกรนำไปแล้ว6-0นะครับน้องมังกรทองบีรัมน้องมังกรทองบีรัม
7-0 พี่ผมไม่มีไอวอลพี่ผมขอไอวอลหน่อยผมไม่มีไอวอล เอ้า
ไม่ต้องใช้เลย สอยเลย แอบไปสอยให้ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นไม้
ผมไม่มีไอวอล
ไม่มีก็ไม่ต้องใช้
ตอนนั้นซื้อไอวอลมาแล้วเดี๋ยวแต่มันหายบัก
ไม่เป็นไร ซื้อแล้วก็ยิงซะ เอาชนะ เอายิงชนะแบบราชา ไม่ต้องใช้ไอวอล ให้เขารู้ซะบ้าง ว่าของจริงเป็นยังไง
พี่มีไอวอลไหมอ่ะพี่ มีไหมผมขอหน่อย
ไม่มีไม่ต้องใช้ไปเลย
ไม่ พี่ ครับพี่ครับพี่ ครับพี่
ไม่มีพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ไป
เอา
แอบอยู่ตรงนี้แหละยิงตรงนี้แหละ หาก่อน หาดูก่อนสิว่าอยู่ใส หาอยู่ใสซ้ายขวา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  ของจริงของจริงของจริง เอ้ยระเบิดมา ย่อยยับย่อยยับย่อยยับโอ้เล่นระเบิดเลย <laughs> เขาบอกว่ากลัวแพ้ กลัวแพ้ขอเล่นระเบิดละกันกลัวแพ้กลัวแพ้ 7-0ไง กลัวแพ้ 7-0ขอเล่นระเบิดละกัน ให้รู้ซะบ้าง แพ้มาอายมังกร มังกรบอกว่าอยากเจอแรงเกรน อยากเอาแรงเกรนไปทำเนื้อย่างชาบูกิน
เออ
ให้รู้ซะบ้างว่าของจริงเป็นยังไง น้องมังกรทองบุรีรัมย์
ของยิง
ของจริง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 
ของยิง
ออกมาแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับระวังระเบิดนะครับ ระวังโยนระเบิดมานะครับ ระวังโยนระเบิดมานะครับ
ของยิง
อันนี้เล่นสดๆให้ดูเลยนะครับให้ FC ดูเลยครับ
รู้ยังว่าของจริงหรือของปลอม
นั่นระเบิดมาอีกแล้ว
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ
โอ้
เขาแพ้ดูดิไม่นับนะเนี่ยไม่นับไม่นับจบไม่นับไม่นับ
โอ้โห รู้ตัวว่าจะแพ้โยนระเบิดเลยเหรอ
ไม่นับ
รู้ตัวว่าจะแพ้โยนระเบิดเลยเหรอของจริงของจริงของจริง
ไม่นับแล้วพ่อ
เก็บเลย
คนไหน เดี๋ยวหนูจะโทรหาเลย
เอาเล่นก่อนเล่นในชนะก่อน
โทรหาเลย
เขารู้ตัวว่าเขาจะแพ้ก็ต้องเล่นระเบิด โอ้เขากลัวแพ้ไง เขาคุยว่าเขาจะชนะราชาฟรีไฟ เขาจะตบราชาฟรีไฟ แต่เขาโดนนำไป6-0เขาก็ต้องเล่นระเบิดเขากลัว เขากลัวของจริงเขากลัวของจริง โอ้ระเบิดมาแล้ว โอ้ระเบิดกระจุยกระจายระเบิดกระจุยกระจาย ระเบิดมันมีวันหมดไหม
ไม่
ไม่หมดอีก โอ้โห เดี๋ยวไปหาพี่ไผ่ก่อน ถือไปก่อนงั้นเอา
ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางไงพอดีเลยด้วย เดี๋ยว มีระเบิดแป๊บเดียว
อยากเขย่าอยากเขย่าเดี๋ยวกล้องสั่น หมายแล้วนู่น โอ้โยนระเบิดกระจายครับ โอ้เขาเล่นเขากลัวแพ้ดิ
เขาไก่
เขากลัวแพ้
เขาไก่
เขาบอกว่าถ้าแพ้ราชาฟรีไฟนะที่โมเอาไว้ทั้งหมด มันก็ไม่ได้
พี่วางตรงนี้เดี๋ยวผมวางตรงนี้เอง
โอ้กลัวแพ้ครับโยนระเบิดกระจุยกระจายครับ เขาเรียกว่ากลัวแพ้ของจริงนะครับเนี่ย ไม่มีใครกลัวแพ้ขนาดนี้มาก่อนครับ โอ้โหกลัวแพ้แบบ เรียกว่าอะไรกลัวแพ้แบบเยี่ยวแตกอ่ะ
โอ้ย
ของจริงของจริงของจริง ถ้าเจอเขาเล่นระเบิดเงี้ยเราเล่นไปชิดเลย
ไปชิดเลยเหรอ
เล่นระยะไปชิดเลย
แต่ถ้าเขาไม่ปืนชาร์จล่ะ
ไม่ เราก็ลูกซองสั้นยังไง ไปเล่นไปชิดเลย เจอระเบิดอย่างเงี้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เราก็รอวิ่งหลบไปเด้อโยนระเบิดมาจากข้างบน
หนูจะคุย เอามาให้หนูคุยด้วย
เขากลัวแพ้ก็ต้องเล่นระเบิดเขากลัวแพ้ ไป ถ้าไม่เล่นระเบิดนะแพ้มังกร7-0เชื่อไหม
เชื่อ โอ้ เห็นไหมเนี่ยระเบิดมันก็เยอะเกิน
เล่นระเบิดกระจายเลยอะ
เพราะห้ามลง
ไปเก็บเลย ไป เล่นระเบิดขนาดนี้กลัวแพ้ขนาดไหน เพราะว่าเขากลัวแพ้มากเลยนะ
อืม
มันแบบกลัวแพ้อย่างแรงเลย หลังโยนระเบิดมาเด้อ เอา ระเบิดเด้อ เอาระเบิดลบ เข้าไปในห้อง
เขาชวนมันไม่ได้แน่ตรงนี้
เอาค่อยๆยิง รุมแบบรุมกับพี่ไผ่เลยรุมเลย
ตาย แพ้
เป็นไงล่ะเล่นระเบิดเล่นระเบิดแพ้เล่นระเบิดแพ้เป็นไง
ไก่มากเลยครับเป็นคนเล่นระเบิดแล้วแพ้ไก่มากเลย
ของจริงของจริงนี่ต้องให้ราชาฟรีไฟมังกรทองสอนซะแล้วสอนซะแล
การเล่นระเบิดมันไม่ดีนะ
้ว ของจริงของ
เล่นแล้วตายอย่างนี้ก็ไม่เอา
จริงของจริงของจริง